ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเดิน street food แถวริมหาดจอมเทียนกันนะครับผม ดูกันครับ นี่นะครับทุกคน เดินดูในซอยเลยครับผม นี่ครับ ในซอยก็มีของขายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับทุกคน นี่นะครับ นี่ ก็จะมีพวกร้านกุ้งเผานะครับ ทุกคนนี่ครับ นี่ครับ มีพวกกระพงกะเพราด้วยนะครับ นี่มีร้าน กะเพราลุงหนวดมี ปิ้งเป็นพวกบาร์บีคิวหมาล่า นี่นะครับทุกคน อันนี้เป็นพวกบาร์บีคิวต่างๆนะครับเนาะ
อยากลอง ใช่ค่ะ
มีทั้งเนื้อทั้งหมู
ไม้ละ25ทุกไม้เลยค่ะ
มี ปลาหมึกด้วย โอ้โหอันนี้มี ของเด็ดนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห ทุกคน ซี่โครงหมู อันนี้ก็เป็นพวกขนมต่างๆนะครับเนาะ ทุกคน ฝั่งนี้ก็จะมี ร้าน นั่งเล่นต่างๆนะครับ นี่มันขายผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นพวก แซลมอนซาซิมิต่างๆนะครับ เดี๋ยว มาจัดซี่โครงบาร์บีคิวกันดีกว่า
นี่ค่ะเป็นซี่โครงหมูอบโอ่งค่ะ
ซี่โครงขายไงครับ
ขีดละ60ค่ะ
ขีดละ60ใช่ไหม
ร้อนได้นะ
เอาร้อนๆเลยครับผม
ได้เลยเอาประมาณไหนดีประมาณนี้ไหม
กินคนเดียว
อันนี้210
เอา
บาท
ขอเป็นแบบนี้ขอเป็นแบบนี้ดีกว่าเอาครึ่งหนึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งได้
ใช่ครึ่งฝั่ง เอาร้อนๆเลยครับผม ขอไปครึ่งฝั่งนั้นได้ไหม <laughs> ฝั่งนั้น
อันนี้160จ้า
ครับผมเอานี่แหละครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับทุกคน ผมจัดอันนี้เลยนี่ มีเป็นวงเป็น อันนี้เขาเปิดทุกวันแล้วป่ะครับ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ
เปิดประมาณ3 บ่าย 3 โมง 4 โมงเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เที่ยงคืนนะคะ
อ๋อ
เที่ยงคืนตี 1เลย ดูก่อนได้นะคะ
โอเคนะคะพูดไปเรามาไป นี่นะครับผมทุกคน ร้านเขา เดี๋ยวกลับมาเอานะจ๊ะ เดือน
นี่ไงจ้า
นี่ครับ สั่งไว้ก่อนครับเดี๋ยวกลับมาเอาเนาะ นี่ครับทุกคน เสียดายครับวันนี้ร้านหมึกช็อตไม่มานะครับทุกคน ทุกคนครับเนี่ยผมเล็งร้านนี้ไปอีกร้านนึงครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีของอะไรบ้างผมอยากกินหอยนะครับทุกคน เดี๋ยวซื้อหอยไปกินดีกว่า เอานี้ หอยแครงกล่องหนึ่งครับผม เท่าไหร่ครับ
100 บาท
100 บาทนะครับเนาะโอเค ครับผม ครับผมหมูนี่นะครับทุกคน เสร็จแล้วทุกคน น้องเขาหั่นให้ด้วย นะครับ โอ้โหหมูแดงๆเลยนะผม โอเคครับผมครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ครับผมครับเดี๋ยวเรามานั่งกินตรงนี้กันเลยนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับผมซื้อยังมาสองอย่างนะครับทุกคนเนาะ กะว่าจะนั่งกินตรง street food นะครับเนาะพอดีคนค่อนข้างเยอะนะครับไม่ค่อยสะดวกก็เลยกลับมาที่ห้องแล้วครับผมทุกคนนี่ครับผม มาที่ห้องก็มาจัดนี่เป็น ซี่โครงหมูนะครับผม นี่ผมก็จัดหอยแครงมานะครับผม นี่น้ำมันลมนิดหน่อย โอเคครับผมมาเดี๋ยวมากินกันนะครับผมทุกคน มาครับทุกคนครับ ขอกินน้ำก่อน เหนื่อย มาครับ อันนี้ก็จะเป็น ผมซื้อหอยแครงมาเนาะแล้วก็มีหมูด้วย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวขอชิม หอยแครงก่อน ว่า รสชาติ จะดีขนาดไหน นี่นะครับ อู้หูเดือดกระจูดเลย เดี๋ยว หอยแครงสดครับ โอ้ย สดใช้ได้เลย ผม ซื้อข้าวเหนียวมาด้วยนะครับ หิวข้าวเดินก็เหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยวมา จัดไอตัว นี่ซี่โครงทอดดูสิ แบบเอาแบบไม่จิ้มก่อนนะ ไม่ใช่ซี่โครงทอด ซี่โครงบาร์บีคิว อบโอ่ง ก็ จะเป็นรสชาติออกหวานๆนิดนะครับผม ที่เขา หวานหน่อยนะ ลอง น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มมะขามนะครับ ลองชิ้นที่อันนี้ดีกว่า ชิมไปเลย อร่อยให้ได้ โครงกระดูกอ่อน โอ้ยนะครับคุณ ดูดนิ้วเลย ขอกระดาษก่อน เดี๋ยวขอเช็ดตัวนี้นะเมื่อกี้เลือดกระเด็นเลย มา คน เรามาชิมหอยต่อดีกว่า หอย โอเคเลยนะครับ อย่างนี้เลยดีกว่า โอเค อร่อย กินกันไปยาวๆนะทุกคน เรื่อยๆนะคืนนี้ ซี่โครง ข้าวเหนียวจิ้มเข้าไป เมื่อกี้ไปเดิน ลุยน้ำทะเลมาเนาะ น้ำทะเลกัดเท้าเลย นี่แหละครับ คนบ้านนอก มาเที่ยวทะเลนะทุกคน <laughs> เรามา ฉลองห้องกันก่อนเนาะก่อนที่ ลูกบ้าน ที่เช่าเขาจะมาอยู่นะครับเนาะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปิดซิง <laughs> ห้องเราเนาะเราก็ต้องเปิดซิงก่อน ก่อนที่คนอื่นจะมาอยู่เราก็มาต้องมา test ห้องว่า ระบบน้ำระบบไฟ ว่า ระบบปรับอากาศเครื่องปรับอากาศครับแอร์เย็นไหม มีอะไรขาดตกบกพร่องไหม ที่น้ำ ห้องน้ำมีน้ำขังหรือ มีรั่วซึมอะไรตรงไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือหนึ่ง ผมว่าเป็นผลดีเนาะที่ เราอะมา test มาอยู่ก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อห้องเราเนี่ย พร้อมที่จะ ปล่อยเช่าหรือยังนะครับเนาะ นะฮะ ก็ มัน ตอนนี้มีอยู่นิดหน่อยนะครับผม น้ำรั่วตรงชักโครกนะครับไม่ใช่ตรง แนวรอบๆนะ เป็นถัง น้ำแล้วถังข้างบนอ่ะ ไม่รู้รั่วได้ยังไงมันแตกหรือว่ายังไงไม่รู้นะหยดติ๋งติ๋งติ๋งเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับช่างเขา จะมาดูผมว่า อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ มันน่าจะ ซ่อมไม่ได้เนาะ ชักโครกที่เป็นถังเก็บน้ำครับ ต้องเปลี่ยนสิ โอเคครับทุกคน <laughs> ยาวๆไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ ก็คือไอตัว หอยแครงนี่คือผม ไอ้นี่อยู่อย่างนึงนะคือถ้าลวก แบบไม่ค่อยสุกเนี้ยมัน เขาเรียกอะไรว่าอะไรอ่ะ มันอร่อยนะครับทุกคนแต่มันจะแกะยากนิดนึง นี่ครับ ดู เยอะแยะเต็มไปหมดเลย กินสลับกันไป นี่ดู สงบเลยครับไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างคือมันก็ ใกล้กับหาดจอมเทียนนะครับ จาก คอนโดผมเนี่ย เดินทะลุซอยออกไปข้ามถนนเนาะแล้วก็เดินทะลุซอยออกไปประมาณ500 เมตรครับถึงหาดเลย ก็ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับปานกลาง ออกกำลังกายบ้างเนาะ ถ้าอยู่ริมหาดเลยก็ อาจจะรู้สึกว่าสบายเกินไป <laughs> แต่ต้องเดินนิดหน่อย ก็ที่ตึกก็จะมีตู้เต่าบินนะครับเนาะไม่มีเซเว่นนะครับ เซเว่นก็จะมี3ที่ที่ใกล้ๆนะครับผม เดินข้ามฟากไปแล้วก็ไปตรงปากซอยตรงที่หาดจอมเทียน2ออกเลี้ยวซ้ายไปอยู่ฝั่งนี้ ก็จะเดินไกลนิดนึงจะอยู่ฝั่งโน้นก็อยู่ใกล้แต่ว่ามันต้องข้ามถนนไปครับ มีให้เลือกอยู่3อัน เซเว่นแล้วก็ส่วน ร้านกับข้าว ออกซ้ายมือ จะมีร้านป้าขายอาหารตามสั่งโอ้โหเยอะแยะนะครับจะกินอะไรก็สั่ง ป้าเขาได้เลย มี หมูมีทะเล มีครบหมดครับ ก็ ค่อนข้างจะสะดวกสบายแล้วก็ ส่วนกลางคืน ไปนั่งชิล ที่หาดก็ได้นะครับผมคือเราจะ ไม่ไปนั่งไอ้ตรงเต็นท์เขาก็ได้คือเราก็ พกเสื่อเราไปเองครับก็อุปกรณ์ก็ ปิกนิกก็ คือไฟมันค่อนข้างสว่างครับผม ผมว่าโอเคเลยอะมากับแบบ เพื่อนที่รู้ใจ หรือว่าคนที่รู้ใจ ปูเสื่อ นั่งชิวๆดูบุญคลื่นซัด น้ำ ขึ้นฝั่ง บรรยากาศนี่ดี ใครที่พาแฟนมา ก็ถือว่าก็น่าจะโรแมนติกดีครับผม <laughs> ของกิน อยู่ตรงนี้ครับ ไม่อดตายครับผม แต่ว่า <laughs> ต้องมีตังค์ซื้อนะครับ <laughs> แต่ของไม่แพงนะครับ เนี่ย ไอ้ซี่โครงนี่ก็ 160 บาท หอยแครงนี่คือ 100 บาท ก็ถือว่าไม่แพง แล้วก็อาหารตามสั่งก็คือ จานละ 60 บาทนะครับ ถ้าเป็นทะเลรวมก็ 80 ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ กลางคืนบรรยากาศดีมากครับ เกือบหมดแล้วครับทุกคน มา เดี๋ยว ขอให้อีกหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย เริ่ม ตรงนี้แกะยาก อ่ะ นี่ นี่นะครับทุกคน ครับ อร่อย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวกินก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคน โอเค ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน